สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้า แสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้องก็แม่ปอหลังอ่าเมื่อนี้การ พอกันย่ามแรงเพราะว่า เอิ่นกว่าจะเคลียร์งาน กว่าจะเคลียร์งานอ่าอยู่บ้านแล้วแล้วก็เข้ามาบ้านพักนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอันเฮ็ดงานแล้วก็นั่งตัดกระดาษไล่ซื้อนะคะ ที่จะจับฉลากกับโนซี่พอดีพี่น้องเกิด <coughs> เหตุการณ์ฉุกเฉิน อ่าน้องไส้นะคะน้องไส้สุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนนะคะ น้องวินเนอร์ครับพี่น้องขาอันเจ็บท้องว่าสั่น
จ้า
เจ็บท้องเจ็บท้องตั้งแต่มือใด
ตั้งแต่มือเดินทางไปบ้านพี่บ้านบ้านนั้นพี่ไม้พัชรีครับ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเราก็ซื้อยามากินนี่แหละ
เออ
ที่ร้านยาปกติครับ แต่ว่า
อืม
อ่ามันไม่
มันไม่ดีขึ้น
มันก็ดีใช่ มันก็ดีขึ้นในตอนที่เรากินยานะครับพี่ปอน
อืม อ่า
ใช่มันก็
แต่พอเรา แล้วพอ
คือ
อืม
คือเราก็ซื้อยามากินนั่นแหละ ตอนที่ ก่อนไปเดินทางไปหาพี่ใหม่พัชรีเนาะแล้วก็ ก็ดีขึ้นอ่ะก็ดีขึ้นก็หยุดถ่ายหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาการเจ็บท้องก็หายไป แล้วซึ่ง ก็ก็ไปบ้านพี่บอยแล้วก็ไม่ได้มีอะไร เพราะเรากินยาอยู่ไง
อืม อืม
เราก็คิดว่าเราหายแล้ว แต่วันเนี้ยกลับมาเป็นอีก
อืม
แล้วทีนี้วินเนอร์ก็กินยาตัวเดิมนี่แหละที่มันยังเหลือ แต่มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่าจะ น่าจะไม่โอเคแล้วอะ
อาหารเป็นพิษไหม วันนั้นกินอะไร
กินหมูกระทะอะไรปกตินี่แหละครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้กินอะไร ไม่ได้กินอะไรที่แบบว่าส้มตำก็ไม่ได้กินนะ
อืม
อืม
เออนะคะตอนนี้ก็เลยจะพาน้องไป หาหมอนะคะพี่น้องคะ ต้องพาน้องไปหาหมอที่อำเภอนะคะก็เลยบอกบอสนะคะว่าเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องไปหาหมอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็กำลังซ้อมเพลงนะคะก็เลยขออนุญาตว่าให้เนิบมาหาหมอก่อนนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปคลินิกนะคะทุกคนขานะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกแล้วก็มาฟังอาการนะคะว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ แต่ว่าที่เพิ่นฝ้าวไปนี่เพิ่นว่าเป็นอย่างได้พี่น้องก็คือเพิ่นย้านบ่ได้ไปออกงานนอกมื้ออื่นน้ำหมู่เพิ่นย้านเพิ่นนั่นเจ็บท้องหลายแม่นบ่
แมนยังไม่ได้ไปชลบุรีครับ
อืมอยากออกงานชลบุรีบ่
แมนจ้า
เอาก็นอนรออยู่บ้านก็ได้เด้อหลัง
หวี ไม่ได้สิ
เอาทำไมถึงอยากไป
เออคือก็อยากไปสะสมประสบการณ์อยากไปเจอพี่ๆแม่ๆ
อืม
เอฟ ซี ด้วยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันแบบว่าเอ่อไม่ใช่ใครที่จะมีโอกาสที่จะได้ไป นะครับ
แต่ถ้าเรามีอ่าสุขภาพไม่ดีเราก็นอนรออยู่บ้านก็ได้
ไม่เป็นไรเราก็อดทนไง ก็เลยต้องไปหาหมอก่อนไง
กลัวเหรอ พี่น้องสรุปว่าญาติบ่ได้ไปชลบุรีนะโม
แม่น
ก็เลยต้องให้พี่ฟ้าพาฟ้าพาไปหาหมอ <laughs> โอเคเจอกันที่คลินิกค่ะ ถึงคลินิกแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยพี่ปอไม่ได้เอาแมสมานะเนี่ยอยู่ในรถ
เหมือน
นี่ค่ะถึงคลินิกแล้ว อ่าเดี๋ยวไปดูนะ ล้างมือถอดรองเท้า
หอมจังเลย
คนป่วยนะคะทุกคน ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไง
เรียบร้อยฮะ
ไปคุยกันในรถ
โอเค
เดี๋ยวรีบกลับไปบ้านพักนะคะ เพราะว่าไปซ้อมต่อนะ <laughs> ต้องไหวนะคะ หรือว่าไปนอน
ไหวแน่นอน
นอนพักอยู่บ้านก็ได้นะ
ไม่อา
ตอนนี้เราก็ขึ้นบนรถแล้วนะคะ ไหวไหมอ่ะ
ไหวฮะ
กลับไปนอนรออยู่บ้านก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องขึ้นไลน์ก็ได้ เดี๋ยวบอกบอสให้ แล้วก็ชลบุรีก็ไม่ต้องไปก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวบอกบอสให้ว่าไม่สบาย
โอ้ยดีขึ้นแล้วหาหมอฉีดยาแล้วสบายแล้วฮะ
เอาฉีดยาเหรอ
ต้องฉีดนะเพราะว่า มันเป็นลำไส้อักเสบเนอะมันจาก เกิดจากติดเชื้อแหละ อืม
เชื่ออะไร กินอาหารเป็นพิษนั่นแหละ
กินอาหารเป็นพิษแหละแบบอาจจะแบบ
กินอะไรมา
มันเป็นส้มตำแต่เราก็ไม่ได้เป็นคนชอบกินเยอะขนาดนั้นนะอยู่แล้วไง
อืม
แต่ว่าอาจจะบังเอิญอาหารที่เรากินอ่ะ
อืม
มันมีเชื้อพอดีไงพี่ปอ
อืม อืม
มันก็เลยเป็น
ปลาร้าอาจจะไม่สะอาดนู่นนี่นั่น
อื
มัน
ม
มันแล้วแต่แหละ
เนาะแล้ว
คนมันจะเป็นอะกินอะไรมันก็เป็นในช่วงจังหวะนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืม ก็ถึงบอกว่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอกบอสให้ ไม่ต้องไป
ไหวฮะไหว
ก็นอนพักอยู่บ้านให้หายดีก่อน
ใช่ <laughs>
โอเคไหมล่ะ
โอ้ยไม่โอเค <laughs> ไปไปครับสู้ครับเพราะว่าเราฉีดยาแล้วแล้วก็ทานยาถูกต้องด้วยคือคือเรา
อืม
คือเอาเอายาที่เราซื้อที่ที่ร้านยาให้เขาดูหมอเขาบอกว่า
อ๋อ
คือมันกินไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ยาหยุดถ่ายยาอะไรอย่างเงี้ยคือผิดเลย
อ๋อ ก็คือ
เราเลยไม่หายสักที
ตอนแรกที่ เดี๋ยวนะ
อือฮึ
สายเบลต์ดังอยู่แล้วครับทุกคนค่ะ
อืม
ลืม ก็คือตอนแรกตัวเองปวดท้องก็นึกว่าแบบว่าถ่ายบ่อยๆอย่างนี้ก็เลยไปซื้อยาหยุดถ่าย
บอกเขาเราจัดยาให้
อ๋อ
เภสัชเราจัดยาให้เราว่าเราท้อง
เขาไม่เขาไม่รู้อาการจริงๆไง
ใช่เขาไม่รู้สาเหตุจริงๆ
อืม
ก็คือผิดหมดเลยดี
อืม ดีที่มาหาหมอก่อน
ดีที่มาหามาก็ถือว่าก่อนไหมก็ไม่ก่อนนะสามวันแล้ว
ต้องไปเขียวแล้ว
สามวันแล้ว
สามวันแล้วอืม
ใช่ ตั้งแต่วันไปพี่ไหมพัชรีก็คือซื้อยาร้านยามากิน
อืม อืม
แล้วก็หมอเขาก็เลยขอดูยาแล้วหมอเขาว่าโอ้โห
อืม
ยาคือ ไม่ตรงกับอาการสักสักอันเลยยกเว้นเกลือแร่
อืม มันก็เลยไม่หาย
มันก็เลยไม่หายแล้วก็เลยยังเป็นอยู่แล้วเจ็บมากขึ้นทีนี้
อืม อ๋อ ก็คือเจ็บ คือตอนเนี้ยคือที่มาบอกให้พามาคือไม่ไหวแล้วใช่ไหมนี่
ไม่ไหวแล้วเพราะมันเจ็บมากขึ้น
อ๋อ แต่หน้าก็ยังเหมือนแบบโอเคอยู่นะ
จริงปะ ก็โอเคสิ
ก็เหมือน ไม่ก็ตอนไปเรียกก็ประมาณว่าพี่ปอว่างไหมพาไปหาหมอหน่อยปวดท้อง ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เอา เขาก็ต้องเก็บอาการดิเดี๋ยวเราจะว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวงั้นไม่ไหวก็ไม่ต้องไปอย่างเงี้ยเออไม่ได้
อืม เอาทำไมไม่ได้ได้ ไม่ไปได้ เดี๋ยวบอกบอลให้
เอ้ยเดี๋ยวมันจะขาดต่องนะ
เราขาดต่อ ไม่หรอกแต่อยากไปเที่ยวด้วยแล้วก็อยากไปขึ้นเวทีนั่นแหละรู้อยู่อืม
เออ ถูกต้องครับใช่ครับ
เพิ่นมันพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังมันแบบว่าได้ออกงานนอกแล้วเหมือนแบบว่าตื่นเต้นน่ะ
อือหือ
ตื่นเต้นเหมือนนักร้องไม่นะแม้คือได้ขึ้นเวทีเพิ่นก็เลยหาวจักหน่อยแล้วก็แบบว่าเจอคนหน้าเวทีแล้วเพิ่นก็เลยแบบม่วนเพิ่นก็เลยอยากไปแบบหาประสบกา
แมน เออไม่มีอะไรจะหยุดฉันนะ
รณ์ <laughs>
เจ็บท้องฉันก็จะไป
เอาเหรอ
จ้า
เจ็บท้องก็จะไป
ไปไป
เอาถ้าผมมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องหยุดไม่ใช่หรอ
ก็ ถ้าเออถ้าไม่ไหวจริงๆเราก็ต้อง
ก็ต้องไป
ก็ต้องไปแหละ แต่กินยาประคองเอาเฮ้ย
เออ ตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะฉีดยาแล้วเนาะหมอก็ได้ดูแล้วครับทุกคนคะนี่แหละ
ครับ ครับ
ฉุกเฉินมากๆเพราะเมื่อกี้ก็กำลังซ้อมอยู่กำลังซ้อมอยู่แล้วก็แม่ปอก็อยู่ในออฟฟิศก็เลยเพิ่นก็เดินมาบอกก็เลยก็เลยไปบอกบอสก่อนว่าพาวินเนอร์ไปหาหมอก่อนนะคะมาก็เลยว่า ว่าไหวก็เลยงงเอาว่าไหวมาบอกพี่พาไป นะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านพักไปซ้อมต่อกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่พาวินเนอร์ไปหาหมอนะครับทุกคนค่ะก็สรุปแล้วเป็นลำไส้อักเสบนะคะแล้วก็ ฉีดยาแล้วเรียบร้อยนะคะพอมาถึง
แม่ใครฉีดยาให้น้อง
ตอนนี้ถึงบ้านพักแล้วแต่ว่าวันนี้สมาชิกของเราเยอะมากก็เลยปริ้นนะคะปริ้นเพื่อที่จะจับรายชื่อนะคะผู้โชคดีค่ะพี่น้องค่ะแม่ปอก็เลยมาซอยพี่เอนุสซี่นะคะทำนะคะพี่น้องค่ะ นี่กำลังตัดค่ะกำลังตัดแล้วก็ คนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะรอลุ้นทองลุ้นรางวัลได้เลยนะคะอยู่นี่กำลังตัดนะคะทุกคนอย่าพึ่งฝ่าวเด้อกำลังกำลังตัดอยู่พี่น้องอย่าฝ่าวเร่งเด้ อย่าฝ่าวเร่งเด้อ พอมันหลายอีหลี เดี๋ยวให้ดูตอนตัดดีกว่าเนาะ
มึงพี่รีเฟซโอไปขนาดคอมได้นี่
ตอนนี้อนุมัติค้างเหรอคะ
มันแหลก
หรอโนซี่
อะไรแม่
ค้างเหรอ
มันแหลกมันแหลกในคอมน่ะมันแหลก อืม ต้องเสียใน iPad น่ะ iPad มาแล้ว iPad จะแหลก
อุ้ยมันลวงใส่มือสันทีอะไรสูง
ว้ายแปดหนึ่งหกสามนี่ของพี่ก้อนตอน
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน ตอนนี้นุชซี่ก็กำลังอนุมัติเอาคอมมันทำไม่ได้แล้วเหรอ
แม่มันแหลก
มันแหละคือความหมายว่าอะไร
มันแหลกก็เสียว่ามันมันมันจะตูคือมันกระตูจังซี่
อ๋อก็เลยลองใช้ iPad
iPad จ้า
ตอนแรกโทรศัพท์ค้างนะใช่ไหม
อืม
มาทำในคอมตอนนี้คอมเริ่มไม่ดี มาทำใน iPad
หรือว่ามาทำงานหนักคอมทำงานหนักมือนี่
เออมาทำใน iPad
ใช่จ้า
ตอนนี้พี่เอกก็กำลัง
พี่ค่ะเก็บทุกคนหลังพี่น้อง
อนุมัตินะคะ
เปลี่ยนกันเป็นข้างแต่ว่าของเอ็มมือนี่เป็นไทยบ่ข้างคือหมู
บ่ข้างมันบอก
จ้า
ก็เลยได้เฮ็ดรัว
ข้างอนุมัติเจ็ดร้อย
นี่ค่ะทีมงานอนุมัติของเรานะคะแล้วก็อยู่ข้างบนด้วยน้องเอ็มก็อยู่ข้างบนด้วยนะคะอันนี้อยู่ข้างล่างออฟฟิศนะคะพี่น้องค่ะกำลังซอยกันอนุมัตินะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะตอนนี้กำลังอนุมัติแล้วก็แม่ปอเดี๋ยวขอตัวไป
แปดพันแล้ว
อ่าสมาชิกเท่าไหร่นะ
อะไรก็แม่
สมาชิกตอนนี้
แปดพัน
แปดพันกว่า
ค่าอนุมัติเท่าไหร่
แปดพันสองแล้วแม่
ลอยกว่าแล้วลดได้นี่
โอเค ตอนนี้ลดลงแล้วตอนนี้สมาชิก
นี่ได้แพ้ถึงว่าข้างแล้ว
สมาชิก แปดพัน แล้วนะคะทุกคนค่ะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะรีบเลยนะคะเดี๋ยวแม่ปอไปตัด ฉลากผู้โชคดีก่อนจะได้จับฉลากในคืนนี้นะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
เอาก็ตัดกันที่ว่าตุ่มตุ่มอยู่ว่ะ
subscribe แม่ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ